ฝ่ายขวาที่สำคัญตอนนี้นะฮะห้องน้ำบ้านคุณรั่วนะครับกำแพงหลังบ้านฝั่งซ้ายแตกร้าวชัดเจนนะครับหรือว่าที่อยู่คุณมีปัญหาเกี่ยวกับการแตกร้าวรั่วซึมเกี่ยวห้องน้ำและกำแพงด้านหลังไปตรวจสอบไปเช็คไปฉาบให้ดีครับแล้วจะดีมากนะครับเอาล่ะมีสายเข้ามาจากทางบ้านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
โทรศัพท์จากไหนครับ
สุพรรณบุรีครับ
สุพรรณชื่ออะไรครับ
อนุศักดิ์ครับ
อนุศักดิ์โทรจากสุพรรณคุณอายุเท่าไหร่ตอนนี้ครับ
34ครับ
34คุณอนุศักดิ์นะครับ
ครับ
ตอนนี้คุณพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
โอเคนะครับดูโทษนะฮะดูจากที่ไหนครับดูจากจานอะไรฮะ
ซีแบนครับ
อะไรนะ
จานซีแบนครับ
ซีแบนจานดำไหมครับ
จานดำครับ
ช่องอะไรครับตอนนี้
272ครับ
272
72ครับ
อ๋อ72โอเคครับอยากรู้เรื่องอะไรวันนี้ครับคุณอนุศักดิ์ครับ
เรื่องของความรักครับ
คุณอนุศักดิ์ฟังให้ดีนะครับดวงของคุณอนุศักดิ์เนี่ยผมบอกนิดนึงคุณอนุศักดิ์จะต้องอวบจึงจะดีนะ
กลัวครับตอนนี้
ใช่ครับเพราะว่าเท่าที่ดูลักษณะนี่จะเป็นคนค่อนข้างจะหน้ากลมๆนะครับใช่ไหม
ครับมาลูกไข่
นะครับคุณอนุศักดิ์จริงๆผมบอกนิดนึงฮะในด้านความรักครับคุณอนุศักดิ์ก่อนหน้านี้มีคู่มาแล้วหรือมีแฟนแบบจริงจังมาแล้วหรือเปล่าครับ
ไม่เคยมีอะครับ
โส
ครับ
ดมาตลอดเลยเหรอครับ
ก็มีเป็นพักๆอะครับแล้วก็เลิกกัน
อ้าวก็ถูกไงฮะอ้าวก็ผมก็เพิ่งพูดไปว่าแบบว่าเลิกกับแฟนไม่ใช่เหรอครับ
ครับ
คืออย่างนี้คุณอนุศักดิ์ดวงคุณนะผมบอกได้เลยว่าดวงชะตานั้นจะมีคู่ภายในปีหน้าประมาณมีนาหรือเดือนตุลาคมนะครับจะเจอถ้าโสดอยู่คุณเจอแน่นอน2เดือนนี้
ครับ
มีนากับตุลาคมนะครับคุณอนุศักดิ์
ครับ
นะครับคุณเจอแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับคุณอนุศักดิ์
ครับ
นะ
ยังไม่เคยเจอจริงๆอะครับแต่แบบประเภทมาอยู่ด้วยสักพักแล้วก็ลอกๆกันไปแล้วก็กลับกันไปครับ
แหมคุณครับไอ้จริงๆไอ้อยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็เหมือนอยู่กันแบบผัวเมียแล้วล่ะครับคุณครับอย่างนี้มันก็ถือว่าคุณเจอไปแล้วได้เราเลิกลาครับโทษทีเลิกลาอย่างนี้ไปสัก3คนได้ยังฮะ
ไม่ถึงอะครับประมาณ2 คน
2คนนะโอเคก็ไม่ต้องกลัวครับดวงคุณมีนากับตุลาจะเจอนะครับนะครับ
ครับ รู้เรื่องโชคลาภอะครับ
โชคลาภของคุณจะมาจากรถครับคุณอนุศักดิ์ครับรู้สึกว่าโทษนะฮะที่บ้านมีรถเป็น2ล้อไหมครับ
มีครับมี
มีไหม
ครับ
นั่นแหละครับจะได้โชคลาภจากนั้นนะครับ
ครับ
นะครับผมนะ
ครับแล้วเรื่องการนะครับ
อะไรนะ
เรื่องการงานนะครับ
เรื่องการงานโทษทีตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้รับจ้างครับ
รับจ้างอะไรครับ
รับจ้างทั่วไปครับ
รับจ้างทั่วไปนะคืออย่างนี้ดวงคุณเนี่ยต่อไปคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวนะครับคุณอนุศักดิ์นะ
ครับ ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
แนะนำว่าคุณจะทำเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับพวกเครื่องจักร
ครับ
เกี่ยวกับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะ
ครับ
และดีด้วยครับคอนเฟิร์มครับ
ตั้งแต่ปีหน้าดีนะครับเริ่มต้น
ตั้งใจปีหน้าได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับคอนเฟิร์มเลยครับอันนี้
ครับ
นะครับ
ครับ
นะวันนี้ชัดเจนนะครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่แจ๊ค
โอเคครับขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับนะครับแม่ผ่านไปนะฮะ50 นาทีนะครับรายการของเรารวดเร็วปานดังโกหกนะครับอะไรกันท่านผู้ชมครับพบกันใหม่จริงๆแล้วเนี่ยรายการเรามีทุกวันนะฮะจันทร์ถึงศุกร์นะฮะก็พบกับผมได้ในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันนะครับกับมหาศาสตร์คอนเฟิร์มนะครับทางช่องแชร์ทีวีแห่งนี้ PSI 72 DTV 26 นะครับตอนนี้รายการเราจบแล้วครับถ้าได้อยากดูกับผมนะครับหลังจบรายการไม่ยากเลยนะครับผมรับสายคอนเฟิร์มท่านยาวๆหลังจบรายการต่อแบบนี้ในรายการแม่นๆอย่างนี้เลยฮะคุยกันแบบในรายการอย่างนี้โทรเข้ามาผมหลังจบรายการนะครับ 1900111230 ย้ำนะครับอยากดูดวงก็โทรเข้ามาตอนนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับที่เบอร์ 1900111230 อย่าลืมหลังจบรายการนะโทรเบอร์ตรงกลางนี้ได้คอนเฟิร์มกับผมทุกคนครับ 1900111230 ครับวันนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ